คลานและอะไรคลานและต่อไปเกาะยืน เด็กโดยทั่วไปบางคนจะเริ่มเกาะยืนตั้งแต่
เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์นะ ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่ แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะ กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เด็กโดยทั่วไปบางคนจะเริ่มเกาะยืนตั้งแต่เก้าเดือนหรือบางคนสิบเดือนเกาะสิบเอ็ดเดือนเกาะนะคะโดยทั่วไปเราจะเห็นว่าลูกอะค่ะสามารถที่จะเดินได้เมื่อลูกอายุหนึ่งปีจริงไหมโดยทั่วไปเราจะเห็นว่าลูกๆเราอะค่ะจะเดินได้เมื่อลูกอายุหนึ่งปีแต่บางคนบอกว่าแม่ปีสองเดือนยังไม่เดินเลยเป็นอะไรไหมแม่ปีสามเดือนยังไม่เดินเลยเป็นอะไรไหมคุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่พัฒนาการลูกช้าถ้าลูกคุณอายุหนึ่งปีหกเดือนหนึ่งปีเจ็ดเดือนไม่เดินเลยไม่เดินเลยคุณต้องแยกออกจากคำว่าเดินได้แต่ไม่เดินกับเดินไม่ได้คุณต้องแยกออกจากกันนะคะถ้าหนึ่งปีหกเดือนหนึ่งปีเจ็ดเดือนนะคะไม่มีวี่แววไม่เกาะยืนเดินไม่ได้หรือจับยืนนี่เตะแข้งเตะขาไม่ได้ล้มปวกล้มปวกเลยพัฒนาการช้านะพัฒนาการช้านะอ่าต้องไปหาหมอนะดิฉันบอกคุณแล้วนะดิฉันบอกคุณแล้วนะเรื่องการเดินนะโอเคไหมจบไหมเรื่องการเดินอ่าพอเดินแล้วไม่ได้ซีเรียสอ่าบางคนบอกว่าอ้าวแล้วแม่ฝึกยังไงแม่ฝึกเดี่ยวแม่ฝึกเขาจะฝึกยังไงอ่าโอเคได้ได้อยากฝึกใช่ไหมได้โอเคฝึกเดินฝึกเดินเห็นไหมตั้งแต่ฉันพูดมาเนี่ยยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรนอกจากอีกุ้งกิ้งฉันเนี่ยเออใช้แต่ใครตัวเราใช้แต่ตัวเรานะคะเนาะอ่ะทีนี้ฝึกลูกเดินทำอย่างไรก็คืออย่างที่บอกเลยการที่ลูกจะเดินถ้าที่บ้านมีคอกกั้นเด็กมีราวกั้นอะไรอะที่มันสามารถเกาะได้ใช้ได้แต่ระวังเรื่องความปลอดภัยนิดนึงนะคะเพราะว่าเด็กเวลาที่เขาล้มก้นกระแทกหรืออะไรพวกนี้เขาจะฝังใจแล้วเขาจะไม่อยากทำเพราะฉะนั้นดูเรื่องความปลอดภัยให้ลูกด้วยอ่ะอยากจะฝึกลูกเดินใครที่ลูกหนึ่งปีอยากจะฝึกลูกเดินแล้วลูกยังไม่เดินบ้างฟังทางนี้คุณฟังทางนี้นะคะคุณจะทำยังไงให้ลูกคุณเดินคุณเอาตัวคุณเลยนะคะนี่จับแขนลูกนั่งจากนั่งมายืนเดินค่ะลูกอ่ะเดินตามแม่นะคะเดินตามแม่นะคะลูกอ่ะเก้าเก้าเก้าอ่ะอ่ะเดินเห็นไหมเห็นไหมเห็นดิฉันไหมเอาเดินเนี่ยฝึกเดินเบสิกง่ายเลยอ่ะจับเดินลูกขึ้นเดินลูกเดินเดินอ่ะเดินเห็นไหมเดินได้แล้วเดินได้แล้วถ้าสมมุติว่าสองข้างเดินได้ลูกเริ่มมั่นคงค่อยๆปล่อยมือและจับแค่ข้างเดียวจับแค่ข้างเดียวแล้วเดิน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 ไปด้วยกันหรือจะอยู่ด้านหลังลูกก็ได้อ่าจะอยู่ด้านหลังลูกก็ได้เอาเอาฉันเต็มที่อ่าฉันพูดเลยอ่ะเดินเอาอย่างนี้ใช่ไหมอาจจะอยู่ด้านหลังลูกแต่ต้องมีหนึ่งคนมาหลอกล่อลูกอยู่ข้างหน้าเดินลูกมาหาแม่มาหาพ่อลูกอ่ะเดินเดินเอาไปไปไปลูกเดินเดินค่ะดึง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 ไปเอาแล้วแต่เอาท่าไหนก็ว่าไปอ่าโอเคไหมอันนี้คือเดิน พอลูกเริ่มเดินได้จากแขนข้างหนึ่งก็เริ่มค่อยๆปล่อยแล้วก็มาหลอกล่อลูกด้านหน้าแล้วก็ให้ลูกเดินมาหาเราลูกเดินมาหาเรา เดินได้เดินได้หรือยังเดินได้หรือยัง <laughs> เดินได้หรือยังเออเดินได้หรือยัง <laughs> โอเคเดินแล้วนะคะต่อไปยังไงอีกคือโดยทั่วไปแล้วค่ะก็คือประมาณนี้หนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งจะเดินแล้วต่อไปคือประมาณสักสองปีลูกจะเริ่มวิ่งนะคะอาจจะเป็นเริ่มพัฒนาการต่อไปแล้วสามปีนะคะลูกจะเริ่มในการที่จะปั่นจักรยานได้โอเคไหมคะอันนี้คือพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่เก็ตไหมคะเก็ตไหมแล้วไม่ต้องมาถามดิฉัน <laughs> ไม่ต้องมาถามดิฉันเพราะดิฉันบอกไปหมดแล้วนะคะ
หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะกดติดตามเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กนะคะกดติดตามที่ TikTok โบ Nurse Kids นะคะเพื่อไม่พลาดนะคะในส่วนของข้อมูลต่างๆที่แม่โบจะนำมาแบ่งปันให้กับแม่ๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยเนาะหากมีคำถามสามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปแม่โบจะเข้ามาอ่านและตอบให้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ